สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่แทนจะมาทำอะไรครับ สเลอร์ปี้ นี่ วันนี้พี่แทนจะมาทำสเลอร์ปี้หมามีสั่งสเลอร์ปี้มาให้พี่แทนทำนี่เป็นแก้วสีฟ้าแบบนี้ แต่เพื่อนๆต้องเอาแก้วไปแช่ในตู้เย็นในช่องฟรีซเป็นเวลา1 คืนก่อนนะคะ เพื่อจะให้มันแข็งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้เอามาทำเป็นน้ำสเลอร์ปี้ได้อ่ะน้ำที่จะมาทำคือน้ำอะไรครับ
แข็งแล้ว น้ำแดง
โอเค น้ำแดงว่าหน้าตอนนั้น น้ำแดงนี่เปิดมาเลยซ่าๆเลยเพื่อนๆนี่แล้วเราใส่ลงไปเลย
กบ ซาซา ปี
เอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อนแล้วต้องทำยังไงต่อ บีบเลยน้องแทนบีบบีบเบาๆบีบเบาๆบีบบีบเบาๆบีบช่วยกันบีบบีบอย่างนี้เลยน้องแทนบีบแรงๆหน่อยอีกแรงกว่านี้แรงกว่านี้นิดนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วดูสิเพื่อนๆน้ำสีแดงๆเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วน้องแทนบีบเร็วครับ บีบเลยบีบเลยบีบเลยโอ้โหมันเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วเดี๋ยวเราเติมเข้าไปอีกเติมน้ำเข้าไปอีกเติมน้ำเข้าไปอีก เดี๋ยวเบาๆนะเบาๆนะบีบบีบบีบช่วยกันบีบชุบบีบบีบจากข้างล่างบีบจากข้างล่าง เก่งมากเป็นไงเย็นไหม
เย็น
อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำแดง
น้ำแดงอุ้ยมันเป็นสเลอร์ปี้เลยมันเริ่มเป็นสเลอร์ปี้แล้วแล้วเราก็จะมีนี่เขาก็จะ มีช้อนมาให้ด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนเอาให้เราก็คนมันไปด้วยคนคนคนอ่ะน้องแทนคนเดี๋ยวมามีบีบน้องแทนคนเบาๆเดี๋ยวมามีช่วยบีบอ่ะเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ไปก่อน โอเคมีบีบน้องแทนคนน้องแทนคนไว้เก่งมากโอ้โหมันเป็นน้ำสเลอร์ปี้อย่างเร็วเลยเพื่อนๆนี่เราไม่ต้องรอแช่น้ำให้มันเป็นไอติมเลยนี่เราทำแบบนี้ก็ได้ ไหมนี่ไม่ง้อเซเว่นแล้ว ว้าวอุ้ยเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ ว้าวอันนี้ประสบความสำเร็จแฮะ ว้าวสุดยอดไหม ไหนน้องแทนลองตักกินดูสิตักกินตักกิน ตักกินอ้ามโอ้โห เป็นไง เป็นไงอร่อยไหมครับ น้องแทนอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยเย็นเลยไหม สุดยอด มีจะบีบเยอะๆเพื่อจะได้เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งโอ้ใจเย็นโอ้โห โอเค หกหมดแล้ว ใจเย็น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 เดี๋ยวมีบีบก่อน
มามา
อ่ะมามาอ่ะ อ้าม เดี๋ยวมีชิมมั่ง
อร่อย อร่อยจังเลย
เจ๋งอะมันทำได้กี่รอบเนี่ยมันมีว่าน่าจะรอบเดียวเนี่ย ใส่น้ำเข้าไปอีก จะได้เป็นน้ำแข็งเยอะๆ บีบบีบบีบ บีบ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  ระวังหกนะ มาอย่างนี้บีบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวให้มีบีบ
มามา มามา
มาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบีบให้มันเป็นน้ำแข็งก่อน สุดยอดเลย เพื่อนๆไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะ นี่แก้วทำสเลอร์ปี้ทำง่ายด้วยแค่แช่ไว้1
มามา
คืนแล้วก็ เอามาใส่น้ำที่เราต้องการเลย ว้าว เจ๋งมากมามีบีบก่อนบีบก่อนบีบก่อนเดี๋ยวน้ำแข็งมันละลายหมด สุดยอดวายโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้พี่แทนลาไปก่อนนะคะพี่แทนไปขอตัวกินไอติมก่อนนะ
มามา อ่ะ
กินสเลอร์บี้ต่อก่อนแล้วคลิปหน้าพี่แทนจะมารีวิวให้เพื่อนอะไรดูอีกฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แทนด้วยนะคะฝากกดติดตามให้พี่แทนด้วยบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนอ้วนบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย กินต่อ โอ้โหแบ่งน้องด้วยมามีป้อนน้องด้วย
มามา
สุดยอด มามีกินด้วย